สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตรถกระบะราคาถูกนะครับ ย่อมเยาจับต้องได้ราคา สองแสน กว่าบาท Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ คันนี้เป็นตัวปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม เป็นรุ่น Smart Cab นี่ครับ สีบรอนซ์พร้อมล้อแม็ก ใครกำลังมองหารถกระบะเอาไว้ใช้งานนะครับ เน้นใช้งานราคาถูกๆ ราคาเบาๆ วันนี้มาอัปเดตกันนะครับ คันนี้นะฮะ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชม เป็นหน้าแชมป์นี่ครับ เป็นหน้าแชมป์นะครับคุณผู้ชม สีบรอนซ์นะครับ สีบรอนซ์ รถสวยนะครับ น่าใช้งาน เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา สองจุดเจ็ด เจ เบนซินนะครับ เกียร์ธรรมดา แล้วก็มาพร้อมล้อแม็ก นี่ครับ กระจกมองข้างโครเมียมนะครับ ถือว่าเป็นรถราคาประหยัดนะครับ คัดคุณภาพมาให้อีกหนึ่งคัน ใครกำลังมองหาอยู่รุ่นนี้ นะ เน้นใช้งานนะครับ สนใจขอรายละเอียดขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ วันนี้มาอัปเดตเพิ่มเติมกันสำหรับรถกระบะ ราคาประหยัดนะครับ ล้อแม็กหล่อๆเลย แม็กสิบแปดนิ้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ ได้แม็กสิบแปดนิ้ว นี่ครับ แบบนี้ รถสวยโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับ น้ำท่วมไฟไหม้ไม่มี มีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับ วันนี้มาอัปเดตกันวันที่ ยี่สิบห้า เอาในวันที่ ยี่สิบหก แล้ว ยี่สิบหก สิงหานะครับ ที่ต้นยูสคาร์นะครับ สนใจจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็สามารถทักทายคอมเมนต์เข้ามาได้เลย นะครับ ตอนนี้กระบะเรามาหลายคันเลยนะฮะ มีกระบะเข้ามาหลายคันทั้งเครื่องดีเซล สี่ประตูแคป แล้วก็เครื่องเบนซินที่ราคาประหยัดประหยัดแบบนี้ นะฮะ สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ เป็น smart cab นะครับ เป็น smart cab cab เปิดได้ครับ สีบรอนซ์ดูแลรักษาง่าย นะฮะ หลายท่านก็ไปติดตั้ง แอล พี จี เพิ่มเติมคันนี้ก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะ เน้นนะครับขนของนะครับ เน้นใช้งานนะครับ เน้นใช้งาน นี่ครับ ก็ถือว่าน่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มาอัปเดตกันนะครับ เป็นทางเลือกให้กับลูกค้า กระจังหน้าเขาเป็นคิ้วโครเมียมนะครับ แล้วก็ตะแกรงจะเป็นสีเทาโลโก้โตโยต้าเป็นโครเมียม ไฟหน้าเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับ แล้วก็มีตัว กรอบไฟตัดหมอกสามารถใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เป็น Hilux Revo Smart Cab ไอ้ Hilux Vigo Champ เป็น Hilux Vigo Champ Smart Cab รุ่น cab เปิดได้ครับคุณผู้ชมนี่ครับ cab เปิดได้เป็น Smart Cab นะครับ ก็โครงสร้างเดิมๆนะครับ ภายใน จะเป็นสีเทานะครับ ภายในเป็นสีเทาเป็นเบาะผ้า นี่ครับ แล้วก็มาพร้อมเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดา นี่ครับเครื่องเสียงก็ built-in เดิมโรงงานเลยนะครับระบบแอร์ทำงานปกติเย็นฉ่ำ เสียงดังฟังเพราะนะครับพวงมาลัยผิวพรรณดีเบาะผ้าเดิมๆคอนโซลสวย นะเป็นดำเทานะครับคอนโซลเป็นดำเทา นี่ครับแผงประตูก็จะเหมือนตัวเบาะเลยเบาะจะเป็นสีออกสีเทา นะบุผ้าสีเทามีลวดลายแบบนี้นะครับแผงประตู แล้วก็เบาะแคปนะครับไม่มียับเลยนะครับเบาะแคปยังตึงยังหนาอยู่เลย นะครับเน้นใช้งานคันนี้ราคา สองแสน กว่าบาทนะครับคุ้ม ใครที่ซื้อไปใช้งานนะครับตอบโจทย์เลยเครื่องทนเกียร์ทน นะ Toyota Vigo Champ นะเครื่องทนเกียร์ทนรถโครงสร้างเดิมๆนะครับน็อตกาบประตูต่างๆก็เดิมๆหมดเลย นี่ครับเม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆสวยเดิมนะครับ เครื่องทนเกียร์ทนใช้งานดีไม่มีจุกจิกนะครับนี่ครับเม็ดอาร์ค เครื่องทนเกียร์ทนใช้งานดีไม่มีจุกจิกราคาเบาๆจับต้องได้ นะครับอะไหล่หาง่าย นะครับ ก็ต้องนี่เลยโตโยต้านะครับนี่ครับรถสวย การันตีโครงสร้างเดิมเครื่องทนเกียร์ทนไม่จุกจิก อะไหล่หาง่าย maintenance ไม่แพงนะครับ แบรนด์หลักยอดนิยมนะครับ Toyota Hilux Vigo Champ สองจุดเจ็ด เจ เบนซินนะครับ ปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม Smart Cab สีบรอนซ์ราคา สองแสน กว่าบาทใครสนใจ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับวันนี้มาอัปเดตเพิ่มเติมกันสำหรับรถกระบะราคาประหยัด นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ด้านท้ายก็เดิมๆนะกันชนท้ายนะครับ สวยๆเนียนๆเลยนะครับมือจับฝาท้ายเป็นโครเมียม โลโก้นะครับ Hilux Vigo Champ ถือว่าเป็นรุ่นที่ ยอดนิยมนะครับรุ่นนี้นะใช้งานดี ทั้งตัวดีเซลแล้วก็เบนซินเลยนะครับ หลายคนเบนซินเขาเอาไปติดตั้งเป็น แอล พี จี นะครับแล้วก็เป็นถังโดนัทหรือว่าถังแคปซูลก็ได้ นะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยเน้นขนของโอ้โหใช้ยาวๆเลยนี่ ใช้ยาวๆเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทรถดูเลขไมล์คันนี้กันหน่อยครับว่าใช้งานไปแล้วกี่กิโลเมตร กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับ เลขไมล์วิ่งไปแสนหนึ่งหมื่น นะครับแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแสนหนึ่งหมื่นห้าพันโล นะถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับแสนหนึ่งหมื่นรถปี จดปีสิบสาม นี่ครับ น็อตกับประตูเดิมๆเลยนะครับเครื่องเบนซินเหยียบพุ่งดีมากเลยนะคุณผู้ชม เหยียบปุ๊บปลาทันใจเลยเครื่องเบนซิน นี่ครับแผงประตูก็เดิมๆเลยนะฮะ เอ็นโอเมอาร์สวยเดิมโรงงานนะครับนี่ครับเอสอาร์สวยเดิมโรงงาน การันตีโครงสร้างเดิมๆนะครับ ใครหาอยู่บ้างครับตัวเบนซินเอาไปใช้งานนะครับเหยียบปุ๊ดปัดเลยนะฮะ แล้วก็เอาไปใส่ตัว แอล พี จี เพิ่มเติมประหยัดน้ำมันด้วยเน้นใช้งานนะครับคุณผู้ชมเน้นใช้งานนะ นี่ครับ ราคาจับต้องได้เบาๆนะครับ สนใจก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้ใช้งานดี เป็นเกียร์ธรรมดานะครับห้า speed นี่ครับก้านยาวแบบนี้ครับตัวเกียร์นะครับ Vigo Champ ก็จะเป็นก้านยาวแบบนี้เลย นะแล้วก็มาพร้อมระบบแอร์แอร์เย็นฉ่ำเครื่องเสียงวิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม นะครับ ทำงานปกติเลย นะครับกันขโมย Security มีนะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าพับองศาไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าสองบานคู่หน้านะครับออโต้ฝั่งคนขับด้วย นี่ครับ รถใช้งานดีนะครับคันนี้น่าใช้งานนะ เนี่ยเหยียบปุ๊บปั๊บนะครับทันใจ เบาะก็สามารถปรับได้นะครับนี่ครับสามารถปรับ ได้นะครับเกียร์ธรรมดาคอนโซลเบรกมือ กระจกไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ออโต้ฝั่งคนขับ ด้านข้างก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับนี่ฮะ สวยงามน่าใช้งานคันนี้ กระจกมองข้างก็พับไฟฟ้านะครับปรับองศาไฟฟ้าด้วยมีไฟเลี้ยวให้ด้วย นี่ครับพับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ครบเลยนะครับ มีที่วางแก้วน้ำนะครับ ช่องแอร์ต่างๆ คอนโซลสวย วีโก้แชมป์ครับคุณผู้ชม สองจุดเจ็ด เจ เบนซินปี สิบสองจุดสิบสาม ราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไมล์เลขไฟ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ใช้งานดีครับ วีโก้แชมป์นะครับสบายใจหายห่วงเลย นี่ครับ ขับดีครับไหลลื่นนะครับ ขับดีไหลลื่นเลยคันนี้นะครับใครที่สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะ เกียร์ธรรมดานี่ครับลองขยับดูนะครับนี่ครับ นี่ครับขับดีไหลลื่นเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ เข้าง่ายครับเกียร์ธรรมดานะครับนี่ครับเข้าง่ายๆเลย นี่ครับ ใครสนใจรีบด่วนนะคันนี้นะ ยังว่านะครับใครสนใจรีบด่วนเลยราคา สองแสน กว่าบาทเอง นะครับเอาไว้ใช้งานนะครับคันนี้ตอบโจทย์เลยเน้นใช้งานใช้งานดี นะครับใช้งานดี นี่ครับ ฝากไว้ด้วยครับวันนี้นะครับ อัปเดตกันวันนี้วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สำหรับลูกค้าที่ต้องการรถกระบะมือสองนะครับราคาประหยัดราคาถูกเอาไว้ใช้งานสภาพดีๆ นี่ครับสภาพดีสภาพสวยเน้นใช้งานเบาะไม่มีขาดนะครับคุณผู้ชมนี่ครับลายเบาะของเขาเป็นลายนี้เลยสีเทา ลายเบาะแบบนี้เลยนะครับนี่ครับเบาะไม่มีขาด นะครับเน้นใช้งาน นะครับเน้นใช้งาน นี่ครับ สวยงามคันนี้นะครับพร้อมใช้งานเลยครับคุณผู้ชม นะครับคันนี้ก็พร้อมใช้งานเลยมีเก๊ะตรงนี้ด้วยครับคุณผู้ชมนี่ครับเก๊ะใส่ของต่างๆนะนี่ครับ ด้านล่างก็จะมีเก๊ะใส่เอกสารต่างๆครบเลยนะครับไฟฉุกเฉิน แอร์นะครับนี่ครับปรับได้อากาศภายในภายนอกเครื่องเสียงวิทยุ built-in
นะครับ
นะครับ
ที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรม
นี่ครับ นี่ครับ
โดยปรับเปลี่ยน
เครื่องเสียงเสียงดังฟังเพราะนะครับคุณผู้ชมพวงมาลัยผิวพรรณดี นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างห้องเครื่องเพิ่มเติมกันสำหรับเจ้า สองจุดเจ็ด เจ คันนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับฝาถังน้ำมัน ฝากระโปรงหน้านี่ครับ สวยๆเลยนะครับซอกเดิมๆน็อตแก้มเดิมๆนะ นี่ครับ แป้นเบรกแป้นคันเร่งแป้นคลัตช์นะครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับ เป็นตัว Smart Cab ด้วยนะครับ รุ่นนี้ขายดี นะใช้งานดี Vigo Champ นะครับ ทั้งดีเซลและเบนซินเลย นะครับ นี่ครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ มาดูว่า มีเชื้อเพลิงอะไรบ้างนะครับ ตัว liner นะครับนี่ครับดอก liner ไม่มีขาดนะ liner กระบะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ สมบูรณ์ นะครับ หลังเก๋งก็จะเป็นตัวกระจกบานหลังมีตัวไล่ฝ้านะครับเสารับสัญญาณอยู่ด้านหลัง นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์นะครับ เก้าหนึ่ง อี สิบ ได้หมดเลย เก้าหนึ่ง เก้าห้า เบนซินได้หมดเลยครับคุณผู้ชม ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นี่ครับ ฝาถังเดิมๆเลยนะครับ ฝาถังเดิมๆนี่ครับ เหลี่ยมสันประตูเดิมช่องฟงช่องไฟต่างๆ สวย นะครับ ภายในก็สวยนะครับ คอนโซล สีเทานะครับ เบนซินจะเป็นคอนโซลสีเทา ถ้าเป็นดีเซลจะเป็นคอนโซลสีเบจนะครับ เบาะผ้าสีเบจถ้าเป็นดีเซลนะ ถ้าเป็นเบนซินจะเป็นเบาะผ้าสีเทา นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวโครงสร้างห้องเครื่องเพิ่มเติมครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับมาดูรายละเอียดโครงสร้างห้องเครื่องกันนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์วางแบบนี้นะครับเบนซินเดิมๆนะครับ แบบหัวฉีดเบนซิน แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้า ได้หมดเลยนะครับเบนซินได้หมดเลยนะครับ แก้มต่างๆก็เดิมๆเลยนะครับ นี่ครับเดิมๆน็อตฝาโปร่งเดิมๆนะครับ นี่ครับ สวยงามคันนี้นี่ครับสติกเกอร์ นะตัวโค้ดกระจกโค้ดฝาโปร่งนะครับ นี่ครับสวยงามเลยคันนี้ ตัวเบนซินจะไม่มีตัวเขาเรียกว่าตัว แผ่นกันความร้อนนะจะมาแบบนี้เลยครับเบนซิน นะครับ แล้วก็นี่ครับ สติกเกอร์ต่างๆโค้ดต่างๆ อยู่เดิมครบหมดเลย นี่ครับซุ้มล้อไม่มีผุ นะครับ ซุ้มล้อไม่มีผุนะครับ ฝาโปร่งเดิมนะครับ หลังไม่มีผุนะครับนี่ครับ ด้านหลังเครื่องไม่มีผุ ยังสวยอยู่เลยนะครับ เครื่องก็แห้งสะอาดใส นะครับเบนซินเดิมๆโรงงานเลยนะครับ เบนซินเดิมโรงงานนะครับ โค้ดตรงนี้นะครับนี่ครับอยู่ครบหมดเลย นี่ครับ พร้อมใช้งานนะครับ สำหรับรถกระบะราคาย่อมเยา นะครับ ใครที่ขอ รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ หวังว่าถูกใจคุณผู้ชมนะครับคลังรถกระบะที่ใครกำลังหารถกระบะเอาไว้ใช้งาน นะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการรถกระบะเน้นใช้งานราคาประหยัด นะครับขนของหรือว่าทำธุรกิจส่งของต่างๆนะครับ หรือใช้ในกิจการนะครับ สามารถใช้งานได้ดีราคาย่อมเยาด้วยนะครับ ก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจคันนี้ อยากจะมีไว้ใช้งานจะจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อเงินสดนะครับก็สามารถคอมเมนต์แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับรถสวยรับประกันโครงสร้างเดิม นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะครับลูกค้าต่างจังหวัดก็โอนจองมาค่อนข้างเยอะนะครับเป็นลูกค้าเราค่อนข้างเยอะเลย นะครับ มีบริการส่งรถมีบริการจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดให้นะครับครบเลย นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตกันนะครับเพื่อเป็นทางเลือกกับลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะมือสอง นะครับเอาไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใคร ไม่พลาดทุกคลิปรถสวยจากต้นยูสคาร์เสรีไทยหกสิบสี่มีนบุรีกรุงเทพเข้าซอยมาประมาณสิบเมตรซ้ายมือนะครับซอยเสรีไทยหกสิบสี่ นะครับมีนบุรีกรุงเทพ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ